อืมนะคะ แต่ถ้า มันมาเป็นแบบเนี้ยนะคะ จริงๆแบบนี้เนี่ย เเราก็ต้องใช้การคำนวณหน่อยเพื่อหา range เอาเองนะคะ แน่นอนเขาให้โดเมนมาหน้าตาแบบชัดเจนเลยลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเป็นโดเมน นะคะ แต่การจะมาเขียนฟังก์ชันแบบแจกแจงสมาชิกได้นักเรียนการเขียนฟังก์ชันแบบแจกแจงสมาชิกคือ ต้องมีทั้งโดเมนและ range คู่กัน ต้องมีทั้งโดเมนและ range คู่กัน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมีห้าคู่แน่นอนทำไมรู้ว่ามีห้าคู่ เพราะมีโดเมนกี่ตัว ห้าตัวนักเรียนได้โดเมนแล้วนะคือลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ สองนักเรียนได้มาแล้ว แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องหามาอีกหนึ่งตัวเพื่อนำมาเขียน ฟังก์ชันแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ก็คือนักเรียนต้องไปตามหา range มา แต่ไปตามหา range ยังไง ก็ไปตามหา range โดยการคำนวณแบบ เงื่อนไขที่เขาให้มานะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า range ของเราอะค่ะ range ของเราเกิดจากเอาโดเมนยกกำลังสองนั่นก็คือ range แล้วนะ อ่ะก่อนเลยครู ก็จะเว้นบริเวณที่เป็นโดเมนเอาไว้นะคะ แต่ pattern อะ pattern เดิมคือเอาโดเมนมายกกำลังสองนะคะ มีโดเมนทั้งหมดห้าครูก็จะเขียนไปทั้งหมดห้าบรรทัด นะคะ อันนี้เขียนไว้ก่อน จริงๆนักเรียนจะเขียนแค่ ทีละบรรทัดก็ได้เนี่ยจะเขียนทีละบรรทัดก็ได้นะคะ แต่ว่าครูเขียนแบบนี้แล้วมันเร็วดีนะคะเร็วดี อ่ะโดเมนมีห้าตัวค่ะ มีอะไรบ้าง ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และ สองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหา range ค่ะ เราก็แค่โดเมนตรงนี้ค่ะ มายกกำลังสองตามเงื่อนไขที่เขาให้มาเนี่ย เงื่อนไขเขา x กำลังสองนะคะ แค่นี้ค่ะ คำนวณได้ไหม ได้นะคะอ่าถ้าโดเมนเป็นลบสองค่ะ range ออกมาจะเป็นอะไร สี่ถ้าโดเมนเป็นลบหนึ่ง หนึ่งถ้าโดเมนเป็นศูนย์ ถ้าโดเมนเป็นหนึ่ง ถ้าโดเมนเป็นสอง สังเกตว่าจะมี range ที่มันซ้ำกันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร คือ range มันซ้ำได้นะคะเขาเขาจะโดนจีบหลายคนก็ได้ แต่โดเมนมันไม่ซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ เราก็เลยเขียนฟังก์ชันแบบแจกแจงสมาชิกได้ดังนี้ค่ะ โดเมนเป็นลบสอง range เป็นสี่ โดเมนเป็นลบหนึ่ง range เป็นหนึ่งโดเมน range ศูนย์โดเมนเป็นหนึ่ง range เป็นหนึ่ง range เป็นสอง range เป็นสี่ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือการเขียนฟังก์ชันแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ โดยที่เขาให้โดเมนมาให้เงื่อนไขมา แต่เราตามหา range เองนะคะ คิดว่าข้อต่อไปทำได้ไหม ได้ค่ะ ต้องได้แน่นอนค่ะ เอาเลยนะคะ ครูจะแหว่งบริเวณที่เป็น x เอาไว้นะคะ pattern เดิมหน้าตาเดิมสองคูณ x ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง นะคะไหน ก็แบ่งเอาไว้นะคะเพื่อจะ ใส่โดเมนไปคำนวณหา range ของแต่ละตัวนะคะ range หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะหรืออาจจะซ้ำบ้างก็ไม่รู้แหละเราก็ต้องคำนวณออกมาให้เห็นนะคะ ว่ามันซ้ำหรือไม่ซ้ำ ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง ตอนนี้ เป็นเศษส่วนนะคะใช้หลักบรรทัดหน่อย เอาเลยนะโดเมนยังเหมือนเดิมไหมคะ โดเมนยังเหมือนเดิมนะคือห้าตัวนั่นแหละนะคะมีลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะคะตามที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้โดเมนมาใช้ทั้งสี่ข้อย่อยเลยนะคะ อ่าแต่ range มันก็หน้าตาจะแตกต่างไปตามเงื่อนไขแต่ละข้อนะคะ อ่ะใส่โดเมนลงไปอ่ะคำนวณอันแรกก่อนแล้วกันอันแรก โดเมนคือลบสองนะคะตาม pattern ก็คือเอาสองมาคูณกับลบสองเป็น เท่าไหร่คะ ลบสี่ตัวส่วนได้เท่าไหร่คะ ได้ห้านะคะตัวนี้หารลงตัวไหม อ่าไม่นะคะถ้าไม่นักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะเอาเนี้ยไปใส่ ในฟังก์ชันได้เลยซึ่งบรรทัดคุณไม่พอนักเรียนนักเรียน มาเขียนตรงนี้นะเนี่ยบรรทัดคุณไม่พอคุณมาเขียนตรงนี้นะ นะโดเมนเป็นลบสอง range จะเป็นลบสี่ส่วนห้าที่เราได้แล้วคู่อันดับหนึ่งนะคะเราได้แล้วหนึ่งคู่อันดับ ต่อไปถ้าโดเมนเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งนะคะ จะได้อะไรเนี่ย เออหารแล้วได้ ลบหนึ่งเนาะแปลว่าถ้าโดเมนครูเป็นลบหนึ่ง range ที่ครูคำนวณออกมาตามเงื่อนไขก็ได้ลบหนึ่งนะคะนี่ได้มาแล้วสองคู่ ต่อไปถ้าเป็นศูนย์ล่ะโอ้ตอบเลย ตอบอะไรคะ ศูนย์ค่ะอ่ะศูนย์หนึ่งตอบอะไรอ่ะ ศูนย์ค่ะศูนย์หารอะไรก็ได้ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าโดเมนเป็นศูนย์ range ของเราก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยนะคะตามเงื่อนไขนะอ่าตามเงื่อนไขที่ออกมานะคะ ต่อไปถ้าโดเมนเป็นหนึ่งค่ะจะได้ สองส่วนสองหรือ หนึ่งนั่นเองนะคะงั้นถ้าโดเมนเป็นหนึ่ง range เป็นหนึ่งนะคะ สุดท้ายค่ะถ้าโดเมนเป็นสองค่ะสองคูณสองแล้วก็ส่วนด้วยอะไรนี่ ได้ สี่ส่วนห้านะคะหารลงตัวไหม ไม่นะคะถ้าไม่ก็ตอบเลยนะคะถ้าโดเมนเป็นสอง range ของเราสี่ส่วนห้านะคะ แล้วนะคะข้อที่สองนี่ มองเห็นนะ เบียดเบียด